AION Y PLUS Premium 410 ระยะทางในการวิ่ง 410 กิโลเมตร ไฟหน้าปีกนางฟ้า ไฟท้ายเส้นขอบฟ้า ล้ออัลลอยขอบ 18 Welcome Seat เบาะไฟฟ้าคู่หน้า ปัดน้ำฝนหลัง V2L Wireless Charger GPS กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติ กล้อง 360 องศา ระบบช่วยเบรกแบบ Active โหมดช่วยกรณีออกนอกเลนหรือ Lane Keeping แจ้งเตือนก่อนการชน ที่เท้าแขนเบาะหลัง พนักพิงศีรษะ Ambient Light เปลี่ยนสีและกระพริบได้ตามจังหวะของดนตรี ดอกเบี้ยพิเศษ 1.88% หรือผ่อนเริ่มต้นที่ 8,916 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรี home charger ฟรีบริการติดตั้ง และของแถมอื่นๆอีกมากมาย